เมาส์ wireless คุณภาพระดับ e-sport แถมราคาก็คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ขอแนะนำเลยเมาส์ wireless ที่มีชื่อว่า Fantech Helios XD3 Pro Wireless ครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนครับ ผมเซนโซเซ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในช่วงของเซนเล่นของ วันนี้เราจะมารีวิวของเหมือนที่เราได้เกริ่นไปตอนเปิดคลิปแล้วนะครับ นั่นก็คือเมาส์ wireless ครับผม รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นเมาส์ wireless ตัวแรกของทาง Fantech ด้วยนะ ก่อนหน้านี้นี่จะเป็นตัวรุ่นธรรมดาหมดเลย ตัวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามันเป็นเมาส์เกมมิ่งที่เขาเคลมว่ามันเป็นเมาส์คุณภาพเนี่ยระดับ e-sport กันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันก่อนว่าหน้ากล่องเขามีเขียนไว้ว่าอะไรบ้างนะฮะหน้ากล่องเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นชื่อว่า XD3 ก่อนหน้านี้มันจะมีรุ่น XD3 ตัวธรรมดานะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่น Pro Wireless ด้วยนะครับนี่เขียนว่า Pro Wireless นะหน้ากล่องก็ดีไซน์สวยงามมากเลย เป็นสีขาว คือมันดูดีอ่ะ เหมือนอุปกรณ์แบบพวก iPad iPhone อะไรอย่างนี้เลยนะ กล่องสีขาวนะ แต่เมาส์สีดำดูยังไงไม่รู้นะ จริงๆ ถ้าเป็นเมาส์สีเทาสีขาวหรือแบบออกแนว Space Edition มันจะโอเคกว่านี้นะ แต่ก็ต้องดูภายในครับ มันอาจจะสวยก็ได้ตัวจริงนะ ด้านหน้าเขาเขียนไว้ก่อนเลยว่า Fantech รับประกัน 2 ปีเปลี่ยนทันทีไม่มีซ่อมนะฮะ ก็คือถ้าเกิดเอาไปเคลมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะ แล้วก็มาดูตรงส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ รายละเอียดที่เขาบอกมานะเขาใช้เซ็นเซอร์ของ PixArt 3335 นะฮะเป็นเซ็นเซอร์ที่ระดับ e-sport เขาใช้กันเลยทีเดียวนะ มี macro ทั้งหมด 6 ปุ่ม เป็นสวิตช์ของหัวโนรองรับการคลิกถึง 50 ล้านครั้งเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีไฟ RGB 16.8 ล้านสีเลยทีเดียวนะ RGB ที่สามารถปรับแต่งได้นะครับ มี Dual Connection จะมีสัญญาณ wireless หรือไม่ก็จะต่อสายก็ได้นะ น่าจะประมาณนี้นะ เท่าที่เขาอธิบายมาประมาณนี้แน่ ๆ เลย มาดูตรงส่วนของสเปคเขามีสเปคบอกอยู่ตรงด้านข้างอีก Polling Rate 1,000 Hz Polling Rate นะ ส่วนของ DPI เมาส์ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 100 ถึง 16,000 แล้วแต่ความถนัดแบตเตอรี่ความจุจะอยู่ที่ 730 เวลาของแบตเตอรี่จะอยู่ได้นานที่สุดคือ 70 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะอู้หลายวันเลยนะเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ 83 กรัม แล้วก็สีเจ้าตัวนี้เป็นสีดำแต่ไปดูช่องรีวิวของฝรั่งมาเหมือนจะมีสีชมพูด้วยนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครอยากได้ไหมถ้าใครอยากได้สีชมพูก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะเผื่อทางแฟนเทคเขาจะนำเข้ามาให้นะ ตอนนี้รู้สึกว่าของที่ไทยจะมีแต่สีดำอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะเจ้านี่กันเลยดีกว่ามา unbox กันให้เห็นเลยนะว่ามีอะไรบ้าง ก็อย่างแรกเลย มีพลาสติกหุ้มอยู่ครับผม งัดเลยฮะ จังหวะนี้ ไป กรรไกร อุ๊ยกล่องเป็นรอย ไม่เป็นไร ช่างมัน แกะก่อนเลย มันต้อง unbox ให้เห็นกันจะๆแกะเข้ามาข้างในมีอะไร ชืบ เป็นตัวเมาส์ มาดูตัวเมาส์โลโก้ Fantech ชัดเจนมากครับผมแล้วก็มีตัวหมุนหมุน scroll เมาส์ก็ถือว่ามีลวดลายดูโอเคมีพลาสติกใสๆขาวๆอย่างนี้ให้ไฟผ่านแน่นอนนะตรงปุ่มตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปุ่มเดียวกันหรือว่าเป็น2ปุ่มนะแต่ดูเหมือนมันจะเป็นปุ่มเดียวกันเลยอะมี macro ทั้งหมด6ปุ่มนะ ตั้ง macro ได้6ปุ่ม หรือว่ามีปุ่มไหนแอบอยู่บ้างอุ้ยไม่มีสายอ๋อเมาส์ wireless เฮ้มีปุ่มตรงนี้ครับด้านข้าง2ปุ่มนะแต่ตรงเนี้ยทำไมมันมีปุ่มเดียวงงอีหยังอ่ะลองนับ1 2 3 4 5หรือว่าตัวนี้ด้วย น่าจะนับตัวนี้ด้วยละมั้ง6ปุ่มอ่ะดูตรงด้านหลังครับนี่รับสัญญาณตัวรับสัญญาณ wireless จะเสียบอยู่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ เก็บกลับเข้าไปเฮ้ยมีปุ่มอะไรด้วยไม่รู้ Eco นอกจาก on กับ off มี Eco ด้วยครับผม Eco คืออะไรเดี๋ยวมาดูกัน ด้านหลังก็นะ เป็นพลาสติกนะตรงนี้เป็นพลาสติกนะแผ่นพลาสติก มันคงแกะไม่ได้นะเนี่ยเหมือนจะแกะไม่ได้ฮะ โอเคมาส่วนของตัวเมาส์ไปแล้วครับทีนี้เรามาดูสายมีสายอะไรให้บ้าง สายก็รู้สึกว่าจะเป็นสายต่อ USB เข้ากับตัว USB Type C นะฮะมีคู่มือให้ด้วยครับผมแน่คู่มือนะ แวบแวบแวบเดี๋ยวจะดูให้ว่ามีภาษาไทยหรือเปล่าเฮ้ยภาษาไทยก็มีครับผม ภาษาจีนภาษามีครบเลยนี่ภาษาไทยอยู่ตรงนี้นะฮะสายนี้ก็คือสายเสียบชาร์จแบตหรือว่าสายเสียบเล่นเมาส์อันนี้ไปเลยนะฮะถ้าเกิดไม่อยากเล่น wireless อยากเล่นเป็นเมาส์ธรรมดาก็สามารถต่อสายได้เช่นกันนะฮะเผื่อใครที่บอกว่าอุ้ยเมาส์ wireless มันช้าอย่างงู้นอย่างนี้นะหรือจะพกไปเล่นต่างถิ่นต่างที่ไม่ถนัดใช้สายก็ ชึบ ตัวรับสัญญาณอยู่ตรงนี้ฮะใช้มันได้ครับผม plate ที่เขาให้มาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีให้เปลี่ยนด้วยนะ นี่ มีให้เปลี่ยนด้วยเห็นไหมเผื่ออันเก่ามันพังมันเป็นรอยอะไรก็แล้วแต่นะเปลี่ยนอันใหม่เข้าไปได้เลยนี่มีมาให้สำรองด้วยนะเอาละครับเดี๋ยวเราจะลองเสียบไฟแล้วลองมาเล่นดูกันนะว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะไปตัดไป เอาละครับและตอนนี้เราก็เสียบไฟเจ้าเมาส์ตัวนี้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีไฟสวยงามอย่างนี้เลย RGB นะเป็นไฟ RGB ก็จะเห็นตรงโลโก้นะฮะแล้วก็จะมีขีดด้านล่างจริงๆสีมันจะสดกว่านี้นะแต่ในจอนี้อาจจะไม่ค่อยสดสักเท่าไหร่นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟบอกสถานะ DPI ครับผม นี่สามารถปรับได้ฮะอันนี้ 1,200 DPI อันนี้ 2,400อ่ะเอา 3,200 แล้วกันนี่ถนัด 3,200 ก็ประมาณนี้นะฮะของผมทุกคนโปรดมองข้ามแผ่นรองเมาส์ของเราไปนะครับ มันไม่สวยงามสักเท่าไหร่หรอก ในส่วนของโปรแกรมนะครับ เราไปโหลดมาจากที่ไหนไม่ใช่เว็บของ Gadget Villa ครับ ไปโหลดมาจากเว็บนอกนะฮะ เอาเป็นว่าใครที่จะโหลดโปรแกรมเดี๋ยวเราจะทิ้งเจ๊กๆไว้ให้ด้านล่างครับ อ๋อ ลิงแฮะหน้าต่างหน้าจอโปรแกรมก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ตรง main หลักเลยนะฮะ ก็จะมีปุ่มคำสั่งที่ว่าจะตั้ง macro หรือว่าจะกดปุ่มธรรมดาปกติ ก็จะมีคลิกซ้ายคลิกขวา มีปุ่มกลาง มี forward backward แล้วก็มี DPI loop ตรงปุ่ม DPI loop ที่ตอนแรกเรานึกว่ามันเป็น 2 ปุ่ม จริง ๆ มันมีแค่ปุ่มเดียวนะ มีแค่ปุ่มเดียวนะมีแค่ปุ่มเดียวนะ ตรงนี้เสียดายอ่ะ ตรงนี้มันเป็นเมาส์เกมมิ่งมันก็น่าจะมีปุ่มให้เยอะกว่านี้นะ เผื่อเอาไว้ตั้ง macro นู้น macro นี้อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะบอกแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะ ในหน้าต่างตรงนี้ USB polling rate สามารถปรับเพิ่มได้ ปรับสุดไปเลยก็ได้อ่ะ ช่องต่อมา Advanced Advanced ก็คือการปรับค่า DPI ไฟ DPI นะฮะ นี่สีอะไรอยู่ที่กี่ DPI เราก็สามารถตั้งได้นะ ในช่องของ Advanced Macro เอาไว้ตั้ง macro นั่นเองนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆก็น่าจะพอตั้งเป็นอันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนิดนึงนะ ต้องสร้างขึ้นมาก่อน macro ชื่อ 11 โอเค พอสร้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเลือกได้นะฮะ สร้าง macro เสร็จเราก็จะเลือกได้นะครับ มี Cycle Time มีให้ใส่อะไรมากมายเลย Insert Event Event ที่อยากจะทำ Key Up กดปุ่มขึ้นกดปุ่มลงอะไรเงี้ย มันสามารถเพิ่มได้นะ ใส่ได้หมดเลยนะ หรือว่าจะ Start Record แล้วก็เลือกจิ้มจิ้มจิ้มเอาได้นะ มันก็จะบอกตามจำนวนตามเวลาเห็นไหม เวลาเรากดไปเราใช้เวลาในการกดเหนี่ยวนานแค่ไหน มันก็จะคำนวณเวลามาให้ตามนั้นเป๊ะเลย เหมือนกับที่เรากดไปตอนแรกนะฮะ วิธีการตั้ง macro ก็ไม่ยากมากครับสำหรับตัวนี้มันค่อนข้างที่จะสำเร็จรูปมาแล้ว มาดูตรงส่วนของ Lighting ก็คือไฟ step ไฟที่เขามีมาให้มันมีค่อนข้างน้อยนะ LED Effect ก็จะมี Steady ก็คืออยู่เฉยๆ เอาไปเลยสีอะไรอยากได้สีอะไร สีน้ำเงินเห็นไหมสีน้ำเงินสวยงามอยากได้สีน้ำเงินก็ steady สีน้ำเงิน หรือสีอะไรก็ได้นะ แล้วแต่อยากตั้งอะไรก็ตั้งไป bleeding ก็คือสีกระพริบจะเป็นสีเดียวเหมือนเดิม จะเป็นสีเดียวนะ แต่ว่ากระพริบนะฮะ จะค่อยๆกระพริบ bleeding ตรงส่วนสุดท้ายก็คือ streaming streaming ก็จะเป็นไฟ RGB นั่นเองนะสามารถปรับ speed ได้ ปรับความสว่างได้อ้อแล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งคือเมาส์ตัวนี้เนี่ย ความพิเศษของมันก็คือถ้าเกิดเราขยับเมาส์เนี่ย ถ้าเราขยับเมาส์ไฟมันก็จะดับเห็นไหมเหมือนกับเราถ้าเราจับไปแล้วอย่างเงี้ย มันก็ไม่จำเป็นต้องโชว์ไฟสวยๆ มันก็จะดับไปประหยัดพลังงานไปอีกอย่างหนึ่งนะ พอเราหยุดเสร็จปุ๊บไฟก็จะกลับมาติดเหมือนเดิมครับ หรือว่าถ้าอยากประหยัดกว่านั้นคือโหมด Eco ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมันก็จะปิดไฟไปเลยนะ ไฟไม่มีครับผมทีนี้ ส่วนของไฟ DPI ยังอยู่นะ ยังบอกสถานะเหมือนเดิม มันอาจจะไม่กินเท่าไฟตัวนี้ก็ได้นะ2ตัวนี้ ก็หลักๆประมาณนี้ครับผม เอาละครับ หลังจากเมื่อกี้ที่เราเอาเจ้าเมาส์ Fantech Helios XD3 Pro Wireless นะครับไปใช้งานอย่างหนักหน่วงเลยนะฮะในการเล่น Battlefield 5 นะครับ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีแบบว่าอาการ delay หรือว่ามาช้าหรือผิดปกติคือค่อนข้างเสถียรถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้งานได้อย่างปกติ จับถนัดมือดีครับผม จะจับแบบมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้นะ เอาละครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะครับสำหรับเจ้าเมาส์ Helios ตัวนี้นะครับ Fantech นะฮะใครที่สนใจอยากจะมีไว้ในครอบครองบ้างก็ราคาอยู่ที่ 1,590 บาทครับผม สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada หรือว่าหน้าเว็บแฟนเพจของ Gadget Villa ก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับแฟนเพจรับประกัน 2 ปีเปลี่ยนทันทีไม่มีซ่อมครับผม ไปตำกันได้ฮะเจ้าตัวนี้นะครับ เราต้องลาทุกคนกันไปก่อนครับผม ใครเพิ่งมาดูครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนใครดูแล้วชอบใจกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม